Charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content, stay where you are, but it hurts like hell.
ติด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 โตติดติดโตนะฮะคุณผู้ชมก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะก็กลับพบกับเกม Surgeon Simulator นะฮะกับรายการ SKC TV นะหรือ SkizzTV สุดหล่อนั่นเองนะโอเคเราจะกล่าวทักทายกันคุณผู้ชมนะครับ <laughs> เดี๋ยวรู้สึกว่ามันผิดนิ้ว นิ้วนี้นะฮะI love you เอ้ยเดี๋ยวลืมนิ้วนี่ต้องนิ้วนี้แน่ I love you นะรักทุกคนนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นเกมนี้มาตั้งนานนะครับมีคนทวง ผมก็อยากเล่นด้วยนะฮะไม่มีเกมเล่น <laughs> โอเคเราจะมาต่อการผ่าตัดจากครั้งที่แล้วกันนะฮะใครยังไม่เคยดูเกมเกียร์นี้นะครับก็อย่าลืมคลิกไปให้บนนะฮะไปดู part เก่าๆกันบ้างนะครับใครว่างๆก็ไปดูหลายๆคลิปกันนะฮะโอเคนะก่อนที่ผมจะแจกของลับโอเค นะฮะ Surgeon Simulator จาก part ที่แล้วเราเนี่ยเราก็ทำการผ่าตัดกันแบบ วุ่นวายกันทั้งโรงพยาบาลเลยนะครับเดี๋ยวก่อนหัวใจค่ะมาดีเพื่อนวับ เอาแล้วเดี๋ยว หัวใจเอาหัวใจกูไปไหนแล้ว <laughs> ปวดหัวเลยนะปวดหัวกันแน่นอนนะคลิปนี้นะใครชอบอย่าลืมพิมพ์ปวดหัวนะฮะปวดหัวเลยปวดหัวทั้งคลิปแน่ ต้องมารับหน้าที่ผ่าตัดไตผ่าตัดไตสวัสดีบ๊อบบี้ ไม่ได้เจอตั้งนานนะ <laughs> ไม่ได้เจอแล้วก็ ปิดไว้อุ้ยตกใจ เอาเดี๋ยว โอ้มีใครพยาบาลแม่งใจดีมากปักเข็มหมุดมาให้กูอันหนึ่งแล้วมันรถแม่งเข็นอยู่ได้ยังไงวะเนี่ยโอ้มันเอาแรงไหนมาเข็นวะเนี่ยโอ้ต้องหาเครื่องมือในการผ่าตัดเอาพวกไส้ติ่งแตกพวกนี้ออกมาก่อนเนี่ย อะไรล่ะฮะตอนนี้เราต้องใช้ เทคนิคการผ่าตัดเจียนคนนะต้องเจียนกันไปตรงจุดชึบนะเอาลำไส้ใหญ่ออกมาก่อน <laughs> ตัดแม่งอ่ะตัดไม่ขาดเลยชับชับชับเอาไส้ติ่งแตกชึแทงเข็มทะลุ <laughs> ออกมาละมึง <laughs> เสร็จกูละมึงงับ โอ้โห เอาละฮะ สวัสดีครับบ๊อบบี้อ้าวไม่เห็น เดี๋ยว <laughs> ไม่เห็นแล้วเพื่อนตอนนี้นายมองเห็นแล้วใช่ไหมยังหลับตาอยู่โอเคเอาเราจะให้มันดมแทนออกซิเจน <laughs> เอาไว้ส่วนอีกอันหนึ่งก็ ไปให้หมาแดก หมายังไม่แดกเลย <laughs> หมายังไม่แดกเลยสภาพอย่างนี้ โอเคอันนี้อ้าวหยิบมาอะไรมือเปล่าหยิบมือเปล่ามาเนี่ย ชึบน่ ชึบ เอาตับ <laughs> ตับไต บ๊อบบี้เห็นตับตัวเองยังตับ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 ไปตับไปไกลตีนกูไป <laughs> ให้ตับมันยืนชมวิวอยู่นั้นนะฮะลำไส้หรือว่าไอ้นั่นมันเนี่ย เหมือนกับ พวงมาลัยนะในการให้นักร้องลูกทุ่งเอาไปห้อยคอ เต็มหน้าเต็มคอหมดนะไอ้นั้นสั่นทำไมวะเนี่ยโอ้ โอเคตอนนี้ต้องทำการ กระทืบกระดูกออกมาก่อนนะครับเอาเฮ้ยเดี๋ยว อุปกรณ์กูไปไหนอีกแล้ว โอ้เอาไปก็เอา โอ้ โรงพยาบาลนี้มันไม่มีอะไรทำเลยใช่ไหมเนี่ยค่อยมาแล้วมึงมามึงเอาแก้วมาทำมะเขืออะไรเนี่ยจะ คนเอามาเนี่ยเอาไป ไปให้พ้นเน่โอเคตอนนี้ต้องตัดกระดูกมาก่อนนะฮะงานศพ งานศพนี้ไม่ต้องเผาเลยนะเคาะให้ตั้งแต่ในนี้เลยงับไป เสื้ออ้าว โอ้มีขวาน <laughs> มีขวานมีอะไรครบครัน อ๋ออ้าวอ๋อทันอ๋อฉันมีมีดนะใครๆก็กลัวมีดต้องทำการผ่าตัด เอาไม่ขาดเข็มฉีดยาอยู่ใส่เอาเข็มฉีดยาเอาเข็มฉีดยากูเอาไว้เดี๋ยวโอ้ เข็มฉีดยากูไปแล้ว แล้วกูจะเอาอะไรฉีดยาตัดไม่ขาดตัดให้ขาดไอ้ชับชับชับนะกระเพาะอาหารแวบ ดูสิวันนี้มึงแดกขี้อะไรไปบ้าง โอ้แล้วลำไส้กันนี่มันสั่นคู่กันทำไมวะทำไมเป็นตัวโอ้มันคิดถึงกันฮะไปสั่นสั่นนะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ ชักเซ็ง ชักเซ็งแล้วมันไปเรื่อยๆเลยเว้ย อุปกรณ์แน่โอ้ยเข็มฉีดยาเอานี้เข็มฉีดยาพิษ เดี๋ยวนะ ยาพิษแบบบอดี้สแลมหรือเข็มฉีดยาเข็มฉีดยาเอาเข็มฉีดยาโอ้ย รอกูหน่อย นี่ฮะนี่ฮะเข็มเอาเข็มร่วงอีกแล้วไอ้ห่านเป็ดเลย อันนี้กรรไกรใส่อ้าวกรรไกรก็ใส่ได้เว้ย เฮ้ย ยาว่าแต่ยาอยู่ไหนวะเนี่ย ยาไปหมดแล้ว ชิบหาย โอ้ shit เอาเว้ยต้องเอาใหม่นะเว้ยเอาจริง เอาจริง เอาจริงเอาจังฮะในการผ่าตัด คนไข้นี่สำคัญเอากระเด้งคนไข้นี่สำคัญที่ชิ้นส่วนเขากระเด้งไปนู่นแล้ว โอ้ เดี๋ยวโอ้โห อีนี่ก็ออกยากจังเลยฮะต้องอย่างนี้เหรอ อย่างนี้นี่ advance ไปฮะ ชีวิตคนนี่มันสำคัญนะ <laughs> ตายซะไอ้ควาย ออกไป <laughs> หมดประโยชน์แล้วก็โยนทิ้งอียาห้ามเลือดซะหน่อยฮะ แอนดา เอ้ยเข็มฉีดยาเข็มฉีดยา โอ้ shit ฉีดยา <laughs> ฉีดตรงหน้าผาก ต้องอย่างนี้ดิ ทีนี้นายก็รอดพ้นจากความตายแล้วนะบ๊อบบี้แจกแม่งนะ <laughs> อ่ะสองนิ้วอ่ะ <laughs> ว่าไงเพื่อนว่าไงล่ะเพื่อนต้องเอานี้ออกก่อนนะครับเอาตับไต ออกมาแล้วหนึ่งอันเอาถั่วแระไปเพื่อนไปให้พ่อมึงนะครับโยน <laughs> เอาไปให้พ่อมึง โอ้แล้วพ่อมันจะเก็บไว้เนี่ยโอ้น่าสงสารมากฮะตอนนี้ ไอ้นี่ก็เข็นจังเลยพ่อมันชื่อไอ้เข็นนะฮะ อาจจะเป็นชื่อลำเข็นนะก็เลยมาเข็นเกี่ยวอะไรกันไหมเกิดมา ชื่อลำเข็น โอ้ มันมาจากไหนวะเนี่ยอยากเห็นต้นตอแม่งจริงเลยใครแม่งส่งไอ้เหี้ยนี่มาวะเฮ้ยเดี๋ยวแล้วไต ที่จะให้กูเปลี่ยนได้อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ ให้อะไรมามึงเอาแก้วกาแฟมาทำมะเขือพวงเลยฮะจะมากินน้ำเหรอเพื่อน น้ำ รดน้ำศพพ่อรดน้ำศพมันดีกว่า มันไปไหนวะเนี่ยโอ้ยเจอแล้ว แหมมาไม่มีฝาด้วยนะครับต้องอย่าให้มันหล่นใส่ไปก่อนเฮ้ยจะ เนี่ย <laughs> วูปี้ แน่โอ้ คนหล่อมันหล่อจริงๆเลย นะเกมยากๆนี่ผมยังเล่นจนหล่อเลยนะแน่ชูสองนิ้วอันนี้เป็นชูสองนิ้วปฏิญาณลูกเสือนะ ข้อสัญญาว่าจะไม่โกหก นะฮะเป็นลูกเสืออันนี้อะไรเนี่ยเหลือผ่าตัดสมองนี่ <laughs> ปวดหัวแน่คลิปนี้ นะฮะปวดหัวเลย โอ้ดูเสียงเพลงมัน แล้วกูดูมันบ้ากับรถเข็นด้วยนะไอ้ แล้วกูยืนอยู่ทำไมมึงไม่หยุดรถเข็นแล้วค่อยทำวะ <laughs> เราต้องทำการผ่าตัดกันแบบ เบาๆนะฮะเอาแล้วมันหยิบแก้วมาทำมะเขืออะไรเนี่ย <laughs> เบาๆเบาๆจนหัวกระจุยโอ้นี่ถ้ามึงไม่ตายนี่มันโอ้มันไม่ยอมหยุดเลยกูใช่ไหมมันต้องตายก่อนฮะโอ้โหถึงกับ slow motion เลยทีเดียวมันแรก <laughs> มันแรกพ่อมึงสิเจาะสมอง ว่าไงเพื่อน <laughs> โอ้หัวนายช่างขาวจังเลยเพื่อน ขาวเหมือนไข่นกกระทาเลยเพื่อน backhand backhand ด้วย ทำไมมันไม่ช่วยกูหยุดมากูถามจริงอะเดี๋ยวนะ เอาค้อนกันเอาเฮ้ยเดี๋ยวอุปกรณ์กูโอ้กระเทาะเปลือกไข่ เนื้อนะฮะดูสอบหาดของพี่เอกมานะสอบหาดสอบ ใครมันเรียกว่าสอบหาด เรียกว่าเสาพัก สอบหาด ผมนี่ปวดหัวเลยฮะเดี๋ยวผมจะแก้ไขสมองให้บ๊อบบี้ก่อนนะใครที่มันปวดหัวมากๆนี่ผมตบสอบหาดกระเด็นเลยนะแล้วคุณผู้ชมดูแม่งใครมันเอาเพลงไว้ตรงนี้ไว้สัตว์เลยมึงกูไม่ได้ฟังเพลงอะฮะโจ้โอ้ <laughs> ในเวลาดึงแล้วเพื่อนฝูง <laughs> นี่คือพวกมันสมองที่รอยหยักเยอะไปหน่อยนะชอบมโนนะชอบ <laughs> มโนแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ไอ้สัตว์เอ้ยเอาดิก็อย่าเพิ่งไปโอ้ ดูหน้าแล้วแบบสมองนี่ก็ห้อยอย่างนี้ มันรอยเหมือนปิวแบบ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พยาบาลเอามีดเอาเดี๋ยวมีดกู เกมยากมันก็ยากจริงจ้าจ้า เอา โอ้เช็ด <laughs> แล้วมันไปห้อยอยู่ ไม่ทะลุสมองมาได้ยังไงวะ โอ้นี่มันฉลาดล้ำโลก เดี๋ยวเอาได้กันไกลจะเอาเครื่องมือยังไงเนี่ย เครื่องมือมันก็อยู่ในกระป๋องน้อยๆโอ้ย ฉันละปวดเฮดจริงๆจะสั่นอีกนะ <laughs> หน้านี่เขาเรียกว่าหน้าสั่นนะคุณผู้ชมดูโอ้ยมันจะตัดยังไงวะเนี่ยไอ้เพลงนี้มันจะล็อกไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยคนจะตายอยู่แล้วคนไม่จะตายมึงเปิดเพลงลื่นเริง ไอ้หำ ตายแบบสั่น โอ้ ผมขอโทษครับที่ผมรักษาญาติคุณไม่ได้ครับ ผมไม่มีหวังแล้วผมทำอย่างสุดความสามารถแล้วครับที่จะฆ่าญาติคุณให้ตาย เดี๋ยว <laughs> มันไม่ใช่แล้วนะปวดหัวเลยแม่ทีนี้ต้องเอาจริงเลยฮะ แม่งเร็วไปไหนเนี่ย <laughs> คนมันไม่งงเลยว่ามึงผ่าตัดกันอย่างนี้ทำมะเขืออะไรนะฮะแม่งไงคิดว่าแม่งเร็วมากอุ้ยมันสงสัยรถเรานี่มันเร็วมากเลยแซงทุกโค้งเลยนะครับแซงทุกอย่างเลยคิดว่า Fast and Furious 58 นะฮะแสดงแม่งจน The Rock แม่ง หัวแบบหัวงอกนะแม่งแก่จนเราแก่นะแม่งตายไปแล้วจริงๆ <laughs> คือไม่เข้าใจมึงจะเอามาทำไมเนี่ยกรรไกรกับที่แคะหูเนี่ยมึงคิดว่ากูคันหูขนาดนั้นเหรอฮะไอ้เหี้ยนี่ก็อีกอัน เอามาหาพ่อมึงแก้วกับช้อนเนี่ยมึงคิดว่ากูจะว่างแดกกาแฟเหรอวะ แม่งเอ้ยคนจะตายห่าอยู่แล้วไม่ใช่โอ้ คนจะตายห่าอยู่แล้วไม่ใช่เอาแก้วกาแฟมาทำไมวะมึงไม่ชงมาให้กูเป็นโอวัลตินเลยเหรอฮะ มานี่ <laughs> วุบเอาค้างอย่าเพิ่งค้างลูกอย่า เงื้อ <laughs> ทีมแม่ง วับไป ใช้หมดประโยชน์แล้วก็ไปให้พ้น เชื่อ มา ตัดกันสมอง กัน ไป <laughs> เนี่ยว่าแต่สมองอยู่ไหนวะครับเนี่ย สมองแม่งอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ ใส่ในน้ำขุ่นๆเนี่ยมาให้กูจกหน่อยเจ้า เอาไปพอดีเลย <laughs> เสร็จ สมองคนเรานี่มันกวงขนาดนี้เหรอ เอ๊ะ ชึบ วาง Surgery complete แน่คนหล่อทำอะไรก็หล่อนะ ปวดหัวเลย ชีวิต เกิดเป็นหมอนี่มันลำบากนะจริงๆนะ ถ้ามึงต้องมาเจอ <laughs> ถ้าต้องมาเจอเคสอะไรที่มันประสาทจะแดกแบบนี้ นี่ต้องผ่าตัดลูกตาอีกเหรอ โอ้เลิกเถอะ ไหนลองเข้าไปดูสักหน่อย โอ้โห มึงผ่าตัดลูกตากันแบบนี้อีกแล้วเหรอ โอเคครับคุณผู้ชมครับนะก็ต้องขอจบการเล่นเกม Surgeon นะ Surgeon Simulator นะคุณหมอระดับเทพอย่าง SkizzTV นะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าคุณผู้ชมชอบเดี๋ยวรู้สึกว่ามันลำบากหน้านะตบมันสักทีนะถ้าคุณผู้ชมชอบนะฮะอย่าลืมตบหน้ามันเอ้ยอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมชวนเพื่อนๆมาติดตามกับผมกันล่ะนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้คุณผู้ชมยิ้มทุกคนนะครับอย่าลืมยิ้มกันล่ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย